สวัสดีครับพี่น้องครับ ขณะนี้ก็ได้มีพี่น้องนะฮะ จับจองนะฮะเป็นเมล็ดผักหวานป่าประจำปีนี้กัน ทยอยจับจองกันมาเรื่อยๆนะครับ เป็นพันธุ์ผักหวานป่านะฮะยอดสีทองใบใหญ่นะครับ จากสวนผักหวานป่า ผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ ขณะนี้พี่น้องนะฮะที่สั่งจองปีที่แล้วนะฮะก็รู้สึกพอใจนะฮะในผลงานหลังจากที่นำไปปลูกเมื่อปีที่แล้วนั้นก็ประสบความสำเร็จหลายท่านนะครับหันมาจับจองกันต่อ ก็ขอขอบคุณนะฮะไว้ณโอกาสนี้ที่ท่านนำไปปลูกแล้วก็ประสบความสำเร็จกัน พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งจองนะครับ ยังมีเวลานะครับสำหรับปีนี้เราก็จะจัดส่งนะฮะใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ประมาณเดือนปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายนปีนี้นะครับ ก็จะทยอยจัดส่งนะครับตามลำดับคิวจองที่พี่น้องได้สั่งจองกันไว้นะครับ เป็นพันธุ์ผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่นะครับ ที่เป็นที่นิยมกันทั่วไปนะครับ เป็นพันธุ์แท้ดั้งเดิมนะครับ ของอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีของเราที่พี่น้องรู้จักกันดีว่าพันธุ์ผักหวานป่านั้นนะฮะถ้ามาจากอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีแล้วนะครับ ก็จะได้พันธุ์แท้นะครับที่มีความต้องการของท้องตลาดนะฮะก็ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องนะครับ จับจองกันนะฮะสำหรับปีนี้ทักทายกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ